รับไหมครับ
จะรับค่ะรับ
ไป โอ้ยคุณผู้หญิงครับสองขีดก่อนกักตัวเลยนะครับโอ้ไม่ใช่คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับ
ฮะจริงเหรอคะ
จริงอ่ะเดี๋ยวกดให้ถ้ากดแล้วปวดเนี่ยแสดงว่าท้อง
ตรรกะไหนคะคุณหมอ
ตรรกะของฉันจะเป็นหมอตำแยอย่ามาเถียงยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ลงคลิปวันจันทร์เอออย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องขันติด้วยนะครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
อุ้ยสวัสดีครับคุณผู้หญิงเชิญนั่งก่อนเลยครับ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรรู้สึกว่าช่วงเนี้ยวิงเวียนหัวแล้วก็อาเจียนบ่อย
คุณหญิงอาจจะหิวพวกแบบมะนาวอะไรเปรี้ยวๆหรือเปล่าครับเนี่ยเออ
ๆใช่จ้ะ
อาการแบบนี้มันแปลกๆนะครับทุกคนอันดับแรกนะครับคุณแปรงฟันมาหรือยังครับ
โอ้แปลงมาแล้วค่ะ
แล้วนะควรใช้ยาสีฟันแคปฟันนะครับโอเคเดี๋ยวคุณหมอทำการตรวจนะครับเพื่อแบบว่าคุณผู้หญิงจะท้องครับ
ท้องนะคะต้องเฉลิมฉลองใหญ่โตเลยเพราะว่าสามีฉันอยากให้ฉันท้องค่ะ
โอ้คุณผู้หญิงรวยมากเลยนะครับเนี่ย
อุ้ยจะเอาอะไรล่ะคะที่บ้านทองเต็มเลยค่ะ
โอ้เชื่อครับดูจากการแต่งตัวเนี่ยนี่แทบจะเป็นตัวทองแล้วนะครับเนี่ย
ทองจริงค่ะไม่ใช่ตัวทองค่ะ
โอเค คุณลูกค้าอุ้ย อุ้ยไม่ใช่คุณลูกค้า เขาคือคนไข้ติโอเคสามสองหนึ่งผู้หญิงครับเดี๋ยวผมจะทำการตรวจครรภ์ให้คุณผู้หญิงนะครับเผื่อคุณลูกค้า เผื่อคุณผู้หญิงเนี่ยตั้งครรภ์ครับอืมแพงที่สุดคุณผู้หญิงเอาไหมครับ
โอ้ ย โอ้โหได้เลยทำอะไรก็ได้ฉันยอมเสียให้ฉันมีลูกเถอะค่ะตรวจลิ้นเหรอคะ
โอ้ย ใช่ครับที่ต้องตรวจที่นี่
เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละค่ะ
ผมครับ <laughs> อู้ขีดเดียวแต่ว่าอืมแต่ว่าอาการคุณผู้หญิงมันแปลกๆใช่ไหมครับ
อื ม ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าบางทีตรวจอันเดียวเนี่ยมันก็ยังไม่ไม่แน่นอนนะครับเรามีอีกยี่ห้อหนึ่งแพงกว่าอีกหนึ่งล้านบาทรับไหมครับ
ค่ะ จะรับค่ะรับ
ไป โอ้ยคุณผู้หญิงครับสองขีดก่อนกักตัวเลยนะครับโอ้ไม่ใช่คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับ
ฮะจริงเหรอคะต้อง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 ท้อง
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจใจเย็นใจเย็นผู้หญิงครับเพื่อความชัวร์เอาอีกสักอันหนึ่งไหมครับ
อุ้ยอุ้ยดีใจมากค่ะ โอ้ได้ค่ะ
อีกล้านหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับผู้หญิง สามขีดครับ
ว้าว
คุณผู้หญิง
อุ้ย
คุณผู้หญิงท้องแบบแบบจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับคุณผู้หญิง
อุ้ยดีใจมากดีเลยนะคะ
เกิดมาผมไม่เคยเจอนะครับมันมีแค่หนึ่งกับสองขีดแล้วไม่ขึ้นเลยอ่ะโอ้พระเจ้าเอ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 าคุณผู้หญิงเอาอีกอันหนึ่งไหมครับเพื่อความชัวร์
ได้ค่ะ
โอ้ ผู้หญิงอ้าปากครับ อย่าเพิ่งกินครับคุณผู้หญิงอย่าเพิ่งหิวใจเย็น ห้าขีด
ชัวร์เลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ชัวร์เลยครับคุณผู้หญิง
สรุปต้องจ่ายเท่าไหร่คะเนี่ย
โอ้ทั้งหมดสิบล้านบาทครับ
โอ้โหนี่ลูกยังไม่เกิดเลยนะคะจ่ายเท่านี้แล้วนะคะคุณหมอคุณหมอเรียนจบที่ไหนมาคะ
อืม ใช่ครับ ปศุสัตว์ครับ คุณผู้หญิงครับจ่ายตังค์นะครับโอ้โห
แม่ต่างไหม
ไม่มีอะไรเลย ครับออกไปเดี๋ยวไปจ่ายบัตร
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเดี๋ยวส่งให้ดีก่อนนะคะคุณหมอ
ไปบัตรไปจ่ายบัตรเครดิต สวัสดีครับ อืม เหมือนพระบิดาจังเลยอืมเปรี้ยวซีด เดี๋ยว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  อ้าวอีหนูเป็นไรเนี่ย
ช่วงเนี้ยคลื่นไส้อ่ะอยากกินของเปรี้ยวของหมักดองอ่ะ
โอ้ก็ไปหาซื้อสิของเปรี้ยวของหมักดอง
ก็ไม่มีตังค์อ่ะ
โอ้อันนี้หมอช่วยไม่ได้สุราไม่ดีไม่ดีไม่ดีเออแน่ใจแล้วมาให้หมอตำแยตรวจเนี่ย
ไม่มีตังค์อ่ะ
โอ้ได้ได้งั้นเดี๋ยวหมอช่วยตรวจให้ฟรีเลยดูสิอาปากนี่ถูกใจไหม
ถูกใจมากเลยค่ะ
โอ้แล้วแล้วแล้วเริ่มเริ่มขึ้นไส้ยังคือเริ่มขึ้นไส้ไหม
หายแล้วค่ะหายไปปิดทิ้งเลยค่ะ
โอเคงั้นกลับบ้านได้ โอ้ใจเย็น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  ถ้าแบบนี้นะชัดเจนไม่ต้องไปหาหมอหรอกดูก็รู้แล้ว
เป็นไรคะ
เป็นคนบ้าไงโอ้ไม่ใช่แกท้อง
ไม่จริง
จริงอ่ะเดี๋ยวกดให้ถ้ากดแล้วปวดเนี่ยแสดงว่าท้อง
ตรรกะไหนคะคุณหมอ
ตรรกะของฉันจะเป็นหมอตำแยอย่ามาเถียงนี่ฉัน
อ๋อ
ดูแลชาวบ้านมาร้อยกว่าคน
อ๋อ
รอดอยู่คนเดียว
รอดอยู่คนเดียว
พร้อม ปวดไหม
ปวดค่ะคุณหมอ
แสดงว่าท้องอ่ะไปออกลูกตายแล้วลาโดนคนขนาดนี้
งั้นหนูจะทำไงอะคะ
ไปฝากท้องไง
ไม่มีเงินฝากอะค่ะ
งั้นฝากไว้ที่ฉันเลยเดี๋ยวฉันพาไว้ฝากไว้ ไม่ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวฉันดูแลให้ถ้าจะออกจะคลอดนะเรียกฉันโอเคไหม
ได้ค่ะ
ดีดีเอาไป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 ฉันจะนั่งกินของฉัน โอ้อีหนูอีหนูมึงติดอันนั้นไปด้วยอีหนู อีหนู
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
นี่คนใช้
อะไรคะ
อุ้ยนี่ไปบอกเพื่อนๆฉันนะฉันท้องแล้วนี่เห็นไหมขีดสองขีดสามขีดห้าขีดอุ้ยฉันดีใจมากเดี๋ยวฉันจะฉลองปาร์ตี้นะ
โอ้ คุณได้ท้อง โอ้ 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 โอ้ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้ยดีใจด้วยนะ
ขอบใจจ้าโอ้ยจะมีแล้ว
จะมีลูกแล้วเหรอ แล้วแล้วขึ้นตรวจขึ้นกี่อันน่ะ
โอ้มีหนึ่งสองสามแล้วก็ห้าฉันเพิ่งเจอเจอนี่แหละค่ะเนี่ยเพื่อนเราจะเล่าให้ฟังนะเราไปหาหมอเที่ยวเนี้ยหมอเรียกเราเดี๋ยวล้านสองล้านโอ้ยเราเนี่ยหมดไปเยอะแล้วแค่รู้ว่าเรามีลูกนะ
โอ้ย อืมเธอมีเป็นพันล้านแค่เนี้ยชิวๆเนาะอันนี้แล้วเธอเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้นี่
คนใช้
นี่คนใช้จ้าใจชอบเลยนะเพื่อนเพื่อนอยากได้อะไรได้ทั้งนั้นนี่ไอศครีมนะแพงมากเลยนะ
อ๋อ ขนมเพียบเลย เนาะ
นี่เขามีชื่อนะกินเลย
อืม
อืมอ้าว
อืมอร่อยมากนะ
คนใช้วันนี้ฉันอารมณ์ดี
โอ้
ทานได้ทุกอย่างเลยวันนี้ฉันอนุญาต
อืมอะไร เอาเลยกัดขอบโต๊ะเลยนี่ อ้าวพูดเล่น ฉันจะฉีดใส่เปใส่รุ้ง
ใส่เปย์สายรุ้ง
แกะกดไม่ออกเลยอ่ะอ้าวเลยยินดีด้วยนะเธอ
ขอบใจจ้า
ทำงานปลูกผักเก็บเงินไว้ก่อนลูกจะคลอด
อุ้ยฉันเบื่ออาหารเดิมแล้ว คุณหมอคะ ฉันอยากกินของเปรี้ยวๆผลไม้บ้างค่ะ
จ้างผมเนี่ยค่าตัวนาทีละแสนห้าเลยนะครับเนี่ย
โอ้ยได้ค่ะ
อืม อันนี้นะครับผมเอามาเผื่อนะครับ อันนี้เป็นผลไม้ดองครับ
โอ้ ย
เอาละครับอ่ะสิ่งที่คุณผู้หญิงทานได้นะครับขออนุญาตนะครับอืมอ่าอันนี้คุณผู้หญิงทานได้นะครับ นี่ครับ
อืม
อร่อยไหมครับคุณผู้หญิง
อืม
อืม
อร่อยค่ะ
นะครับอ่ะ
อุ้ยคุณหมอ
อืม
คุณหมอให้ทำงี้ล่ะคะ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นของแสลงนะครับคนไข้ นี่นะครับ จิ้มอย่างนี้นะครับ นี่น่าทานไหมครับ
อืม น่าทานค่ะโอ้
อื
ยคุณหมอช่างใจดีจังเลยนะคะ
ม แต่ทานไม่ได้เพราะว่า อันนี้เนี่ย มันไม่ดีกับคนท้องนะครับอืมของคุณคนไข้นะครับ
เหรอคะอืม
อันนี้ครับ นี่อืมมะม่วงแค่อิ่มครับ
เปรี้ยวปากจังเลยค่ะอืม
อืมเปรี้ยวปากครับไม่กินครับ
อืม คุณหมอคะอิ่มแล้วค่ะ
อืมคุณอิ่มแล้วเหรอครับ
คุณหมอนั่นแหละค่ะ
พอดีเพลินไปหน่อยครับอ่ะพอพอนะครับอืม
เปรี้ยวปากจังเลยอยากกินมะม่วงอ่ะ ฝึกน่าจะปีนยากเราต้องพลิกลูกก่อน ได้แล้ว ลงไม่ได้ โอเคได้มะม่วงแล้วทุกคน อุ้ยทุกคนนี่มะม่วง อืม อร่อยเปรี้ยวขัดฟันมากอืม อืม
อุ้ยทำไมบ้านเลอะอย่างนี้เนี่ยคนใช้คนใช้ไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
ค่ะ
มามาฝาดให้เกลี้ยงดูสิเนี่ยโอ้ยทำให้เกลี้ยงนี่นี่ดูฝุ่นดูฝุ่นไม่ดีนะ อย่านี่ฉันท้องอย่าให้ฉันอารมณ์เสียนะ เนี่ยเนี่ยสุนัขเนี่ยเอาออกไปอืมไม่ให้มานอนนี่นะ
ไม่ได้ค่ะเขาเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่นี่อะค่ะมันไล่ยากค่ะ
อืมอ่ะงั้นก็ตามใจจะทำให้เกลี้ยงนะเดี๋ยวจะตัดเงินเดือนนะเนี่ยเดือนตั้งแสนฝ่านะเนี่ย
ตายแล้ว ไว้ไว้ ฉันต้องทำงานนี่หว่า งานงานต้องถูเลยทีเนี้ยอืมมีกวาดมันจะถู น่าจะไม่สะอาด ตอนท้องถู
อ่ะเชิญครับคุณผู้หญิง โอ้โหว้าย พังพัง